ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครผ่านมาแล้วนึกความสำเร็จของคุณไว้ในใจหนึ่งข้อคุณอยากสำเร็จเกี่ยวกับสิ่งใดนึกไว้ในใจเลยตอนนี้ นะคะ และไปพิมพ์ไว้ว่าคุณนึกเรื่องอะไร นึกไว้แล้วไปพิมพ์ไว้ก่อนนะและเดี๋ยวกลับมาดูคลิปนี้ พิมพ์หรือยังถ้าพิมพ์แล้ว สิ่งที่คุณนึก ตรงกับไพ่ที่พี่หมอเปิด นี่จะเป็นดวงของคุณ นี่จะเกิดขึ้นจริงนะพี่หมอตั้งจิตอธิษฐานให้เฉพาะเจ้าของดวงคนที่เป็นเจ้าของดวงนี้เท่านั้นที่จะผ่านมาดูคลิปนี้ แวะมาชม และพิมพ์สิ่งที่ปรารถนาไว้ในใจใต้คอมเมนต์นี้ ถ้าไพ่เปิดมาตรง เรื่องที่นึก จะเป็นจริงนะคะนึกไว้แล้วไปพิมพ์ไว้แล้วใช่ไหมเรื่องไหนมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วคอมเมนต์ด้วยว่าตรงไหมถ้าตรงจะเป็นเรื่องจริงคุณจะสำเร็จ นะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็อาจจะไม่ใช่ดวงหรือไม่ใช่พลังงานของคุณหรือมันอาจจะไม่สำเร็จในเร็วๆนี้นะโอเคมาดูกันสำหรับไพ่ใบแรก ว้าว The Star ไพ่ใบแรกเป็นความหวังนะ พลังงานแห่งความหวังนะพี่หมอเลยบอกว่าใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ นะคะเป็นพลังงานแห่งความหวังเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาความหวังอันนี้ต้องเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่คุณอยากจะได้ใบนี้อาจจะเป็นความหวังเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งความสุขสบายด้วยก็ได้ไพ่ The Star เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเงินความสำเร็จหรือเจอปัญหาสิ่งใดอยู่คุณอยากจะแก้ไขปัญหาสิ่งนั้นนะคะเดี๋ยวพี่หมอดูไพ่ใบที่2ใบถัดไปไพ่ใบที่2บอกว่าอะไร นะคะ ว้าว ไพ่ใบที่2ขึ้นใบนี้ คุณอยากสำเร็จเกี่ยวเรื่อง หน้าที่การงานคุณอยากสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการลงทุนของคุณอยากสำเร็จ อยากลงทุนอยากได้เงินเยอะๆอยากให้มันแบบธุรกิจมันปังมันเดินหน้าอันนี้คือสิ่งที่คุณขอนะธุรกิจการงานบางคนก็ขอเกี่ยวเรื่องการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งบางคนก็ขอเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานที่ทำอยู่มันเหมือนแบบติดติดขัดขัดให้มันราบรื่นให้มันดีขึ้นให้มันได้เงินเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้มาดูใบที่3ปุ๊บ ว้าวใบที่2เรื่องเงินบางคนขอเรื่องโชคลาภนะไพ่ใบนี้โชคลาภเงินใครผ่านมาเห็นไพ่ใบนี้บอกเลยว่า แม่ย่านางให้โชค นะเป็นยานพาหนะม้าแล้วก็มีเงินแม่ย่านางให้โชคอุ้ยคุณขอเรื่องงานอยากให้สำเร็จ ให้แบบธุรกิจไปได้ดีให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับเรื่องการเงินนี่คือสิ่งที่ขอที่พี่หมอที่ไพ่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นตรงนี้แล้วเป็นพลังงานที่คุณปรารถนาตรงไหมถ้าตรงพิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้และให้พลังงาน ของไพ่ชุดนี้ส่งผลถึงคุณและให้เกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะแล้วก็วันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ